Chris Delivery.
สนับสนุน Speak Out ช่วงที่ 1 นิสสันอัลเมร่า AIS ชีวิตในแบบคุณ ผงซักฟอกเป่าซิลเวอร์นาโนลดกลิ่นอับไม่ง้อแดด น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh หอมทุกที่ที่มี Daily Fresh โรซ่าพร้อมกับข้าวพร้อมอร่อยง่ายมาก เมื่อไอนึกถึงเฟลเมก เครื่องเล่น Take Off สยามปาร์คซิตี้สวนสยาม
อู้ตายแล้วมาแล้วเหรอ ชื่อเรียมนะกำลังนั่งคอยแฟนน่ะ <laughs> I am waiting for my boyfriend นี่ฮะ แฟนชื่ออะไรนะเหรอ แฟนก็ชื่อกวนมึนโฮนะสิ <laughs> คนบ้าเลยจะชื่อเหมือนหนังนี่ แฟนฉันน่ะเหรอ นางเอกชื่อเรียม พระเอกก็ต้องชื่อขวัญสิ บ้าจริง พี่ขวัญยังไม่มาอีกอ่ะ ให้เรียมรอตั้งนานอ่ะ คนบ้า
พี่อยู่นี่จ้า เรียม
พี่ขวัญน่ะ
หืม
พี่ขวัญน่ะมาช้าปล่อยให้เรียมรอตั้งนานน่ะ
โอ้ Sorry to keep you waiting พี่ขอโทษนะจ๊ะเรียมที่ให้รอนานน่ะ กว่าพี่จะหนีพ่อออกมาได้เนี่ยแทบแย่เลยนะ
แหมถ้ามันแทบแย่จริงๆนะ ก็ไม่ต้องมาหาเรียมแล้วก็ได้
พี่จะไม่มาหาเรียมได้ไงล่ะจ๊ะ No matter how much I have to suffer ต่อให้พี่จะยากลำบากแค่ไหนนะเรียม พี่ก็ต้องมาหาเรียมให้ได้จ้ะ
ไม่อยากจะเชื่อพี่ขวัญเลย I don't believe you
โอ้โห ถ้าไม่เชื่อเหรอจ๊ะ งั้น มานี่สิ
ไปไหนอะ
มานี่เถอะนะ
ไปหลังกองฟางเหรอ
เลยจ้า นี่ ทางนี้ทางนี้
ถึงแล้วเหรอ
ถึงนี่แหละเรามานั่งตรงนี้นะเรียม
นี่
เจ้าพ่อไซเขาอยู่ที่นี่นะ
จ้า
เดี๋ยวพี่เนี่ยจะสาบานต่อหน้าเจ้าพ่อไซพนมมือสิเจ้าเรียม
พนมมือ
พนมมือขึ้นมา
จ้า
ข้าแต่เจ้าพ่อไซที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งทุ่งบางกะปิ ข้าข
ขอสาบาน
อหวยจ้ะ
ไปขอหวยที่เจ้าพ่ออื่นสิ
เอาละจ๊ะ
อันนี้ก็ต้องแบบ make a wow
ว้าวเรียมอยากเล่นว่าวเหรอ
บ้า ไม่ได้จะเล่นว่าว
อ้าว
make a vow ก็คือสาบานปฏิญาณต
อ๋อ
น make a vow
โอเคโอเคข้าขอสาบาน
wow
make a vow ต่อหน้าเจ้าพ่อไซที่ศักดิ์สิทธิ์
โอ้ย
ข้าสัญญาว่าข้าจะรักอีเรียมคนนี้เพียงคนเดียว ถ้าข้าผิดคำสาบานเนี่ย
พี่ขวัญจะกรีดเลือดตัวเองสาบานเหรอจ๊ะ กรีดเลือดเหลี่ยม
จ้า ถ้าข้าผิดคำสาบาน ขอให้ข้ามีอันจะกิน
มีอันเป็นไปไม่ใช่มีอันจะกิน
อ้าวเหรอ งั้นขอให้ข้ามีอันเป็นไปแล้วกัน I swear to God hope to die
โอ้โห เอาชีวิตเขาแลกเลยนะ
ถูกต้องจ้ะ
ได้ยินเสียงหัวเราะไหมอ่ะ
ได้ยินจะเรียม อ้าว
โอ้ย นึกว่าท่านเจ้าพ่อหัวเราะ
เอ็งสองคนทำอะไรกันอยู่นะฮะ เนี่ยเอ็งมานัดเจอกันแบบนี้นะ รู้ไหมว่าพ่อกำนันเขากำลังจะเดินทางไปที่นี่
มาตรงนี้เหรอ
ถ้าเห็นเอ็งสองคนกำลังมาพอดรักกันแบบนี้แล้วก็บอกกง
ตรงตรงตรง
บอกตรงๆตายแน่นอน
It is such a beautiful day.
ใหญ่อะ
ช่างเป็นวันที่ดีอะไรอย่างนี้นะ โชคดีครับเฮ้ย
บ้าเฮ้ยเราสองคนไม่ถูกกันเว้ย
พ่อกำนัน
ฮะ
นี่
โอ้ยพ่อกำนัน
ว่ายังไง
กำลังจะพาช้างไปเดินขายกล้วยที่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่พาช้างไป ช้างเดินตามมา
ไม่ใช่ช้าง
เดินตามมาเอง บอกว่ารถ10 ล้อเยอะก็ไม่เชื่อ อยากจะเข้ากรุง
ไม่ใช่ช้างค่ะ
จะบอกไว้เลยนะฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นแกนะ อ้าว ช่วยให้เกียรติฉันด้วย ขอบอกสักนิดนึงว่าฉันไม่ใช่ธรรมดาธรรมดา I am a sub district headman.
ว้าว
ฉันเป็นกำนัน ฉันไม่ใช่ village headman เป็นพวกผู้ใหญ่บ้านกะโหลกกะลานกตะกุมหรอกนะจะบอกให้
นี่ Watch your mouth ระวังปากของแกได้ดีนะ
พ่อจ๋าอย่าทะเลาะกันเลยจ้ะพ่อกำนันยังไงก็คนบ้านเดียวกันทั้งนั้นน่ะ ว่าแต่พ่อกำนันน่ะ มากับสิ่งนั้นน่ะ
ลืมไปพ่อลืมแนะนำ
เออดูสิ
นี่คือสมทรงเมียของไอ้ฟัก
ไม่ใช่ค่ะดิฉันคุณนายทองหยอดค่ะ อันนี้เพชรอีหลีนะจ๊ะเพชรอีหลีเบิงเบิงกัดเบิงกะฮู้
อ่ะคนนี่คนที่ไหนอ่ะ
ฮะ
คนที่ไหนอ่ะ
คนกรุงเทพจ้ะ
คนกรุงเทพ
อยู่แถวไหนคะ
อยู่ห้วยขวาง บ้านอยู่ห้วยขวางห้วยขวาง
ห้วยขวาง
เอออยู่ก็โดนแล้วล่ะ
ลืมไปว่านี่คือ คุณนายทองหยอดเป็นคนกรุงเทพเป็นผู้ลากมากดี
สวัสดีค่ะคุณนาย
สวัสดีจ้ะอุ้ยตายแล้ว จะเป็นอะไรมิจ๊ะ ถ้าเธอจะพาฉันชมท้องทุ่งของพ่อกำนันนี่จ้ะ
โอเคค่ะ งั้นเชิญทางนี้ค่ะ
มาดูมาดู
นะคะท่านผู้มีเกียรตินะคะณจุดนี้นะคะ นี่เรียกว่า paddy
Paddy
paddy ก็คือต้นข้าว และด้านหลังนะคะ สุดลูกหูลูกตานั้นนะคะก็คือ paddy field ทุ่งนานั่นเอง
ทุ่งนาข้าวนะครับ คุณนายนี่
คุณนาย
ทุ่งนาข้าวทุ่งนี้ คุณนายสามารถที่จะมาวางไข่ได้อย่างสงบไม่มีใครมารบกวน
และเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเพราะฉะนั้นคางคกนี่เต็มเลยค่ะ
ลูกๆฉันจะรอดใช่ไหมจ๊ะ
รอดแน่นอนนะครับคุณนายครับต้องบอกสักนิดหนึ่งนะครับว่า we have many kinds Of rice
ฉันก็เพิ่งรู้ด้วยว่าแถวนี้มีลิงกินเหาด้วย
พูดจาไปดีๆลิงที่ไหนนี่มันคือนาข้าวเว้ย
อะไร โอ้ยก็แกพูด lice lice มันก็คือเหาสิวะ ต้องพูดว่า rice
Rice
ต้องเป็น rice ถ้า lice มันก็คือเหาเนี่ยแหละ What kind of rice do you have?
ใช่ใช่เรามีข้าวหอมมะลิ
Jasmine rice.
เรามีข้าวเหนียว
Sticky rice.
เรามีข้าวกล้อง
Camera rice.
เป็นคาเมราฟุ้งฟริ้งไร ไม่ใช่กล้องแบบนั้นค่ะคุณพ่อ ข้าวกล้องข้าวกล้องเนี่ยต้องเรียกว่า whole grain rice
ใช่
หรือว่า brown rice
ใช่เขาเรียกว่า hole hole เพราะมันยังไม่ได้สีอะไรออกมาเข้าใจไหมแล้วมันจะมีอีกหนึ่ง hole ก็คือรูจมูกนี่แหละ hole
เฮ้ย
คนละ hole
เริ่มที่จะรู้จมูกฉันได้แล้ว
นี่
ก็คือว่าตกลงแล้วคุณหญิงอ่ะจะมาซื้อข้าวแบบไหนหรือคะ หรือว่าจะมาซื้อรำข้าว
ซื้อไปกินเองแล้วจะง่าย
ไม่ใช่หมูจ้ะไม่ใช่หมู
สามหาว
คุณนายเขาไม่ได้มาซื้อข้าว
อ้าว
อ้าว
คุณนายเขามายึดที่นาต่างหาก
มายึดนาใครเหรอจ๊ะ
ยึดที่นาพ่อเธอไง
ยึดนา
ยึดนา พ่อกำนัน
ฮะที่นาของพ่อกำนันจะโดนยึด และลูกสาวอย่างเรียมจะช่วยอะไรได้หรือไม่ ช่วงหน้ามาชมกันต่อนะครับ
เพราะหลังจากที่บอสเนี่ยเฝ้าบ่นผมมานานแสนนานซะเหลือเกิน ผมจึงได้ไปหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอาเซียนมาครับผม ทุกคนรู้จัก SPCD ไหมครับ
ผมรู้ครับ Strategic Plan for Customs Development แล้วคุณทราบไหมครับว่ามันมี benefit มีผลประโยชน์อะไรบ้าง
SPCD นะครับ หรือแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาศุลกากร
ครับ
คือเราจะใช้เวลาในการตรวจปล่อยสินค้านะฮะภายใน 30 นาทีเท่านั้นครับผม โดยการนำเทคโนโลยีมาช่วยศุลกากรอาเซียน พัฒนาระบบศุลกากรอิเล็กทรอนิกส์ณจุดเดียวของอาเซียนครับผม
โอ้ยสุดยอดมากเลยครับคุณจ๊อบครับ เขาจะเรียกว่า ASEAN Single Window เป็นการตรวจปล่อยสินค้าผ่านศุลกากรแบบเร็วปรูดปราดปรูดปราดแบบนี้นะครับ โอ้นี่คุณเรื่องพวกนี้คุณรู้ด้วยเหรอครับเนี่ย โอ้ผมอยากจะบอกนะครับคุณจ๊อบครับว่าวันนี้ I am proud of you ผมภูมิใจในตัวคุณเหลือเกินครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Chris Delivery.